สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเข้มๆของเรานะครับ วันนี้เราหยิบเรื่องน่าสนใจมาจากคลิป YouTube ของคุณนิ้วกลมนะครับ ที่พูดถึงหนังสือ The Top 5 Regrets of the Dying เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับว่าบทเรียนจากปลายทางชีวิตเนี่ยมันสอนอะไรเราได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อแรกสุดเลย
อื้อหือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์ตรง จากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตจริง ๆ นะคะ มันทำให้เราได้ฉุกคิดว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่พวกเขามองย้อนกลับไปแล้วเสียดายมากที่สุด โดยเฉพาะข้อแรกนี้แหละค่ะ ที่พบได้บ่อยมากๆ
ครับ ซึ่งข้อแรกที่ว่าเนี่ยก็คือ ฉันหวังว่าฉันจะมีความกล้าหาญพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นคาดหวังให้เป็น ฟังดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ แต่กลายเป็นว่าสิ่งนี้แหละที่คนส่วนใหญ่รู้สึกติดค้างในใจมากที่สุดเลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ก็น่าคิดนะคะ ถ้าเราดูจากในหนังสืออย่างตัวผู้เขียนเองคุณบรอนนี่แวร์เนี่ยตอนแรกเธอก็ทำงานธนาคารนะคะ ที่แบบใครๆก็มองว่ามั่นคงใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะเรียกว่าหักดิบออกมาเลย เพื่อไปใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการจริง ๆ เดินทางเจอความไม่แน่นอนต่างๆ ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องมีความกลัวแหละค่ะ แต่เธอบอกว่านั่นคือการได้ทำตามเสียงหัวใจจริง ๆ ของเธอ
อือหือ นั่นคือด้านที่กล้าเลือกนะครับ แต่ในหนังสือก็มีตัวอย่างที่ตรงกันข้ามเลย อย่างเรื่องของคุณเกรซใช่ไหมครับ ที่เป็นผู้ป่วยที่คุณบรอนนี่ดูแล อันนี้เหมือนจะชัดเลยว่าชีวิตที่อยู่ในกรอบความคาดหวังของคนอื่น สุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ คุณเกรซนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมาก คือเธอใช้ชีวิตทั้งชีวิตในบทบาทของการเป็นภรรยา เป็นแม่ที่ดีมากๆ ในสายตาคนอื่นนะคะ ดูแลสามีที่ป่วยหนักมานาน จนกระทั่งสามีเสียชีวิตไปแล้วตัวเองก็สุขภาพทรุดโทรมลงมาก ถึงเพิ่งจะมาตระหนักว่าแบบเธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองฝันไว้เลย เหมือนใช้พลังทั้งหมดไปกับการทำตามบอกบาท จนพอถึงเวลาที่อาจจะมีโอกาสได้ทำตามใจตัวเองบ้าง ก็กลับไม่มีแรงเหลือพอแล้วค่ะ มันสายเกินไปแล้วน่าเสียดายมาก
โห ฟังแล้วสะท้อนใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะคำพูดที่คุณเกรซฝากไว้ประมาณว่า ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองนะ อย่าไปแคร์ว่าใครจะคิดยังไง มันเหมือนเสียงตะโกนดัง ๆ มาจากปลายทางเลยว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคิดกับชีวิตตัวเองเนี่ย มันสำคัญกว่าสายตาคนอื่นมองเข้ามาจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้มันเชื่อมโยงกับแก่นหลักที่หนังสือพยายามจะชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า การตัดสินใจใหญ่ ๆ ในชีวิตเราเนี่ย มันมักจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังสองอย่าง คือไม่ด้วยความรักก็ด้วยความกลัวนะคะ ความรักก็จะผลักให้เราไปหาสิ่งที่ใจเราต้องการจริง ๆ ส่วนความกลัวก็จะดึงเราไว้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือถ้าเราเลือกทางที่ดูเหมือนปลอดภัย หรือทำตามๆที่คนอื่นเขาทำกันเนี่ย จริง ๆ เบื้องหลังมันอาจจะเป็นเพราะความกลัว กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวลำบาก หรือกลัวว่ามันจะไม่มั่นคงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความกลัวเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับเหตุผลที่ฟังดูดีเสมอเลยนะคะ แต่มันก็อาจจะขังเราไว้ในชีวิตที่ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเราก็ได้ เหมือนที่คุณบรอนนี่เอง ตอนแรกก็คงกลัวที่จะออกจากงานประจำ แต่พอเธอกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นมันก็เปิดประตูไปสู่อิสรภาพ การค้นพบตัวเอง แม้ต้องแลกกับความไม่แน่นอนก็ตาม
แล้ว มันพอจะมีวิธีหรือว่ามุมมองอะไรที่จะช่วยให้เรา ก้าวข้ามความกลัวตรงนี้ไปได้บ้างไหมครับ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในหนังสือนะคะ เขาเสนอว่าการที่เราตระหนักรู้ถึงความจริงที่ว่าชีวิตเรามันมีจำกัด หรือที่เรียกว่าการระลึกถึงความตาย death awareness เนี่ยค่ะมันอาจจะช่วยลดพลังของอัตตาหรือความกลัวคำวิจารณ์ลงไปได้นะคะ คือพอเรายอมรับว่าเออเราไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในสายตาใครตลอดเวลาก็ได้ มันอาจจะทำให้เรากล้าที่จะปล่อยวางความคาดหวังจากข้างนอก แล้วหันมาฟังเสียงข้างในตัวเองมากขึ้น
อ๋อ หมายความว่าการคิดถึงความตายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเศร้าเสมอไป แต่กลับเป็นเหมือน เครื่องมือที่ช่วยปลดล็อกให้เรากล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการจริง ๆ ก่อนจะหมดเวลาอย่างนั้นหรือครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เปลี่ยนความคิดเรื่องความตายไปเลย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย มันคือการเปลี่ยนมุมจากการกลัวความตาย มาเป็นการใช้ความตายเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความหมาย แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุด เหมือนที่คุณบรอนนี่เรียนรู้ที่จะเมตตาตัวเอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเลือกทางที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
บทเรียนจากปลายทางชีวิตข้อนี้นี่มัน ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ สรุปแล้วความเสียดายอันดับหนึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนกลับมาที่คำถามสำคัญในจากเราเลยว่า ทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตโดยมีความกล้าพอที่จะรักและเลือกสิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ หรือเรากำลังปล่อยให้ความกลัวมาเป็นคนตัดสินใจแทนเราอยู่หรือเปล่า ก็เลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าหากการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญต่อจากนี้ไปในชีวิตเนี่ยมันถูกนำทางด้วยความรักเป็นหลัก คือรักในสิ่งที่เราเป็น รักในสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ด้วยความกลัวในรูปแบบต่างๆ เส้นทางชีวิตข้างหน้าของเรา มันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหม แล้วมันจะเป็นอย่างไรครับ